ไม้ประดับผลสวยแต่เมล็ดกินได้ค่ะ เกาลัดไทยค่ะ ปลูกง่าย โตเร็ว รสชาติอร่อย ดอกสวยค่ะ ผลเป็นผลแห้งนะคะ แตกเปลือกแข็งนะคะ ก็คือหุ้มเมล็ดสีดำข้างในไว้นะคะ เนื้อในเมล็ดค่ะ ถ้าเกิดเราเอาไปต้มจะเป็นสีเหลือง เอาต้มหรือคั่วกินนะคะ เกาลัดไทยเนี่ยเป็นพืชท้องถิ่น เอามาจากประเทศจีนนะคะ ที่นำมาค่ะ ก็คือ เป็นผลไม้ที่สามารถให้พลังงานสูงค่ะ ปลูกง่ายจริงๆก็โตไวค่ะ ไม่ต้องดูแลเกษตรอินทรีย์บ้านดินอย่างบ้านเราก็จะปลูกของอะไรที่ไม่มีสารเคมีนะคะ ก็เอาไว้กินเป็นยาค่ะ ใบก็สวยดอกก็งามค่ะ เกาลัดไทยวิธีขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะหรือว่าตอนก็ได้ค่ะ ตอนกิ่งค่ะ
เกาลัดไทยนะคะ ดอกเขาก็จะสวยค่ะ ต้นก็มีประโยชน์ค่ะ ปลูกดีนะคะ ไม่ค่อยร่วงค่ะ ใบไม่ค่อยร่วงค่ะ ก็ปลูกง่าย อันนี้ปลูกทิ้งไว้นะคะ ยังไม่ได้ ไม่ต้องได้บำรุงมากมายค่ะ วันนี้พาชมเกาลัดไทยนะคะ แสงย้อนไปหน่อยไหมฮะ เนี่ยค่ะลำต้นค่ะ เป็นพุ่มค่ะ ปลูกไว้เป็นร่มเงาดีมากเลยค่ะ ใบจะหนาใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เกาลัดค่ะ นี่ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ 6-7 ปีได้นะคะ นี่ค่ะลำต้นก็ใหญ่แล้วนะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกนี้ยังไม่แก่นะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่แดงค่ะ สียังไม่สด โอเคค่ะ นี่ค่ะ เกาลัดไทยนะให้เพื่อนๆชมนะคะ เกาลัดไทยบ้านดินค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแย้มออกมาอย่างเงี้ยเวลานั้นนะคะ นะคะ จะมีเม็ดหน่อยนะคะ เป็นเม็ดสีดำๆ จะต้อง รอให้เขาแก่นะคะ นี่ค่ะ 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 อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็จะลองเด็ดไปดูนะคะ เกาลัดไทยค่ะ โอ้ยร่วงเลยค่ะ ร่วงลงพื้นนะคะ แต่ก็เอาไปทำได้อยู่นะคะ เม็ดเม็ดนะคะ ไปเพาะก็ได้ค่ะ แต่ว่าโดยมากเราจะตอนนะคะ ดูค่ะ เอาไปต้มกินก็อร่อยนะคะ ไปแกะออก แต่ก็อาจจะมียางเหนียวนะ นะคะลูก นะคะลูก
สรรพคุณเกาลัดไทยนะคะ บำรุงไตตับค่ะ ลดคอเลสเตอรอลค่ะในกระแสเลือดนะคะ
นะคะต้นเขาค่ะ
ก็เป็น ผลไม้ พืชผักสมุนไพรเพื่อสุขภาพเหมือนกันค่ะ ค่ะ ปีนี้มาช้าค่ะ เขาดอกเขาร่วงไปแล้วเมล็ดก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เน่งก็จะเก็บไอ้ เมล็ดไปเพาะดีกว่านะคะ เอาไปเพาะปลูกต่อนะคะ ขยายพันธุ์ค่ะ
นี่ค่ะลูกจะเป็นงี้ค่ะเกาลัดไทยค่ะ เม็ดใบก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ ใบใหญ่ค่ะ มันค่ะ โคนต้นค่ะ ลูกนี้ถ้าจะ
ค่ะ ปีนี้ผลผลิตน้อยค่ะ
นี่ค่ะ
เอาไว้ เพาะพันธุ์ต่อกันแล้วกันนะคะ ค่ะ ชวนปลูกเกาลัดไทยไว้กินกันนะคะ ก็ มีประโยชน์ค่ะ พลังงานสูงค่ะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม
นี่ก็ดีอยู่ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่เน่งกดกระดิ่งติ๊งติ๊ง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ